พายุกำลังจะมานะครับ ระวังกันด้วยนะครับ พี่น้องไทยและลาว สบายดี สวัสดีครับ
ก่อนอื่นช่วยเป็นกำลังใจและกดติดตามกันด้วยนะครับ กับเรื่องราวดีๆ และไทยดีๆ ที่มีเป็นร้อยๆตอน กับช่อง THAI LAO together
เราได้ข่าวตรงนี้มาก็คือ สองสาม วันนี้เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ ใครจะมี plan จะออกไปไหนจะไปเที่ยวไหนก็ระวังระวังไว้นิดนึงนะครับ เตรียมแผนการไว้นิดนึงก็เพราะว่าพายุลูกนี้มันค่อนข้างใหญ่ เราได้ข่าวมานะครับ แล้วก็มันจะเกิดขึ้นภายในพรุ่งนี้และมะรืนนี้เนี่ยพายุลูกนี้มันกำลังจะเข้ามานะครับ บางข่าวของสำนักงานญี่ปุ่นเนี่ยบอกมาว่าพายุลูกนี้มันจะใหญ่ในรอบ สิบ ปีด้วยกัน และบางข่าวเนี่ยได้ออกมานะครับว่ามันสามารถเป็นพายุไต้ฝุ่นเลยด้วยซ้ำไป ซึ่งจากระดับ สาม แล้วเป็นระดับ สี่ แต่ว่าก็ต้องคอยดูต่อไปทุกๆ หก ชั่วโมงว่าพายุลูกนี้จะขึ้นเป็นระดับ ห้า หรือเปล่า สร้างความรุนแรงกับทางเวียดนาม ลาว แล้วไทย พายุเนี่ยมันเกิดขึ้นจากทะเล เพราะฉะนั้นผลกระทบที่แรงที่สุดก็คือที่เวียดนาม เวียดนามตอนนี้อพยพคนถึง ห้าแสน คน รองลงมาก็คือการทวีแรงของกำลังเนี่ยมันจะเบาลงต่อเมื่อพายุนั้นน่ะได้ขึ้นฝั่ง พอขึ้นเข้ามาที่เวียดนามแล้วเนี่ยก็จะเข้าที่ลาวต่อไป ลาวก็จะถูกดูดซับแรงเนี่ยเบาลง แต่ยังไงซะมันก็ยังแรงอยู่ดี ผลของมันก็คือจะทำให้ทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ นั่นคือห่างๆแถวของประเทศไทยเนี่ยมีฝนตกทั่วทุกภาค พายุลูกนี้ชื่อว่าโนอึลครับ มันเกิดจากทะเลจีนใต้ครับ ถ้าเกิดว่าดูจากฝั่งเวียดนาม ลาว และไทยแล้วเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ มันเกิดขึ้นมาก่อตัวในทะเลเนี่ยอยู่ได้ประมาณสัก สี่ห้า วันแล้ว แล้วมันก็กำลังจะขึ้นคลิปณวันนี้คืนนี้นั่นก็คือวันที่ สิบเจ็ด จะเข้าเวียดนามก่อน ข่าวจากเวียดนามออกมาว่าตอนนี้เริ่มอพยพผู้คนถึง ห้าแสน คนด้วยกัน เพราะว่าพายุลูกนี้มันกินอาณาเขตเกือบทั้งประเทศนะครับ ศูนย์กลางของมันเนี่ยกำลังจะเข้าที่เวียดนาม เข้าดานัง เมืองท่องเที่ยวของเวียดนาม ดานัง เมืองเวนะครับ ถ้าเข้ามาทางลาวเนี่ยข่าวออกมาว่าศูนย์กลางเนี่ยจะมาเข้าทางคำม่วนสวรรณเขต ทางด้านภาคกลางและภาคใต้เนี่ยให้ระวังนะฮะ อย่างเช่นแม้แต่นครหลวงเวียงจันทร์เอง ชัยบุรี หลวงพระบาง บ่อแก้วเชียงขวาง ข้างบนไปเลยนะฮะ ลงไปถึง แขวงจำปาสักอัตตปือเนี่ยก็จะเป็นวงรอบนอกที่ได้ผลกระทบนะครับ ขณะเดียวกันมันก็คือขึ้นวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยก็มาเข้าที่เมืองไทยด้วยเหมือนกัน เพราะพาดผ่านตรงคำม่วนเนี่ยก็ต้องหลีกไม่ได้ที่จะต้องเข้ามาทางด้านนครพนมมุกดาหารนะฮะ ศูนย์กลางเนี่ยก็จะไล่ขึ้นไปนะครับ ไปทางด้านทางภาคเหนืออีสานตอนเหนือนะฮะ แล้วก็จะสลายหายไป แต่ช่วงที่มันจะเกิดขึ้นคือวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ เนี่ยเราก็มีข่าวออกมาให้เตือนๆกันนะครับ ก็คือ ก็ต้องระวังเรื่องน้ำป่าไหลหลากนะฮะแล้วก็น้ำท่วม ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในพื้นที่ต่ำเนี่ยขอให้เตือนเลยนะครับก็คือว่าเอาสิ่งของเครื่องใช้เนี่ยอยู่บนที่สูงนะฮะพวกรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถจักรอะไรก็แล้วแต่เอาของขึ้นอยู่ที่สูงได้เนี่ยก็จะยิ่งดีเพราะว่าพวกน้ำป่าไหลหลากหรือทางด้านพวกเชิงเขาเนี่ยมันก็จะทำให้ของของเราเนี่ยสูญเสียนะฮะอันนี้ก็คงจะต้องฝากห่วงใยถ้าเกิดใครอยู่ตรงไหนเนี่ยฝากบอกกันด้วยแล้วกันว่าสถานการณ์ตอนนี้สภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงใครอยู่ตรงไหนสภาพอากาศเป็นยังไงช่วยแชร์ช่วยบอกเล่าช่วยเขียนกันมาทักทายกันได้นะครับเพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่อยู่ต่างแขวงอยู่ต่างจังหวัดจะได้รับรู้และสถานการณ์สภาพอากาศจะได้เตรียมตัวและรู้เขารู้เราและรู้ทันฮะ ห่วงใยนะครับขอให้เรารอดปลอดภัยนะครับแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะฮะ ถ้าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ